สวัสดีนะครับ ขอบพระคุณความรักของพระเจ้า และการปกป้องที่มาจากพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์อยู่เหนือพวกเราทุกคนนะครับ โดยเฉพาะจากโรคภัย โควิดที่ระบาดอยู่ในขณะนี้ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พระธรรมเนหะมีย์บทที่ สาม ในหัวข้อว่าการบริหารงานการสร้างกำแพง นะครับ หลังจากบทที่ หนึ่ง บทที่สอง เอ่อ เนหะมีย์ได้มีภาระใจ แล้วก็แบ่งปันภาระนั้นให้กับพลเมืองพี่น้องของเขา และทุกคนก็เห็นชอบ ที่จะ ลงมือทำการที่ดีอันนี้ก็คือการสร้างกำแพงเมืองหรือสร้าง ประเทศนะครับ ก็ กำแพงนั้นเป็นภาพหมายถึงความปลอดภัย นะครับ พระวิหารจะเป็นภาพถึงความสัมพันธ์ การนมัสการที่เราเองมีกับพระเจ้า ส่วน อิสราเอลภายใต้การนำนะของเนหะมีย์ได้สร้าง กำแพง ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ผมให้ข้อคิดกับพวกเรานะครับ ห้าข้อคิดด้วยกัน ข้อคิดประการที่หนึ่งนะครับ เกี่ยวข้องกับการสร้างกำแพงนั้นก็คือปุโรหิตสร้างและชำระประตูแกะก่อน นะครับ อยู่ในข้อที่หนึ่ง ในข้อที่หนึ่งในของบทที่สามบอกกับพวกเราได้อย่างชัดเจน บอกว่าพวกปุโรหิตนะครับ ได้ ทำไมครับ สร้างประตูแกะและชำระให้บริสุทธิ์และตั้งบานประตูขึ้น ทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นภาพนัยยะที่เราได้เห็นทำไมต้องเป็นประตูแกะก่อน และทำไมพระคัมภีร์บันทึกว่าต้องเป็นปุโรหิตด้วย ปุโรหิตนั้นมีหน้าที่เกี่ยวข้องที่สำคัญ ในการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการถวายเครื่องบูชา แต่ประตูแกะเป็นภาพ เล็งถึง พระเยซูคริสต์ที่เป็นแกะที่ลงมาตายไถ่โทษบาปของพวกเพื่อจุดประสงค์การตายของพระองค์นั้นให้เรามีความสัมพันธ์ ภาพกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นจะทำสิ่งใดในการนำไปใช้นะครับ หรือสร้างสิ่งใดเราจะต้องเริ่มต้นสิ่งที่สำคัญก่อนคือเริ่มต้นที่แกะ นะครับ สร้างความสัมพันธ์กับแกะคือพระเยซูคริสต์เจ้าก่อน แล้วก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำสิ่งทุกอย่าง นะหรืออาจจะปรึกษาพระองค์ก่อน ทูลถามพระองค์ก่อน นะ รักษาความสัมพันธ์ ชีวิตของพวกเราที่จะดำเนินกับ ลูกแกะ ก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าก่อน นั่นเป็นหัวใจเริ่มแรกของการที่เราจะทำหรือเริ่มทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ข้อคิดประการที่สองครับ ทุกๆคนมีส่วน ช่วยในการซ่อมและก็สร้าง เราสังเกตดูนะครับ มีพระคัมภีร์ที่บันทึกไว้คำว่าถัดเขาไป ถัดเขาไปนะครับ ถัดเขาไปคำนี้พูดซ้ำกันซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยเป็นจำนวน หลายครั้ง นะครับหลาย ข้อแทบทุกข้อนะครับถัดเขาไปหมายความว่าอย่างไรจาก ตระกูลหนึ่ง หรือครอบครัวหนึ่ง รับผิดชอบ บริเวณจุดนี้ส่วนนี้แล้วถัดเขาไปก็รับผิดชอบต่อแล้วถัดต่อไปก็ทำไมครับก็มีคนมารับผิดชอบต่อเป็นช่วงๆไป ผมให้ข้อคิดครับ การสร้างกำแพงหรือการที่จะทำงานรับใช้ ที่จะให้สำเร็จนะครับไม่ใช่อาศัยคนเดียว เราต้องการ คนที่จะต้อง รับผิดชอบในส่วนต่างๆนะในงานต่างๆที่มีมากมายที่ต้องการคนที่จะทำ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับในการนำไปใช้การที่จะทำงานรับใช้พระเจ้า ในคริสตจักร เราไม่สามารถทำคนเดียวหรือศิษยาภิบาลไม่สามารถที่จะทำคนหนึ่งหรือ ทำไมครับปล่อยให้ผู้นำเป็นผู้ทำแต่ว่าสมาชิกทุกๆคนมีส่วน ร่วมกันในการที่จะทำส่วนของเขา แล้วแต่ว่าพระเจ้าจะกำหนดไว้ให้พวกเขาเอง ทำถัด นะ ไปในส่วนนั้น นะครับอันนี้เป็นข้อคิดประการที่สองข้อคิด ในข้อที่สองยังมีเพิ่มเติมครับในหนึ่งจุดใน สองจุดหนึ่ง บอกว่าบางคนทำอย่างร้อนรนในข้อที่ยี่สิบพระคัมภีร์พูดและชมเชย มีครอบครัว หนึ่งนะครับและเอ่ยชื่อด้วย นะ เป็นบาลุกนะครับบุตร สับใบซ่อมแซมอย่างร้อนใจให้เห็นภาพถึง ครอบครัวนี้ได้อุทิศทุ่มเทตั้งใจในการทำ นะครับซ่อมแซมในส่วนของเขาอย่างกระตือรือร้น นะครับ มากกว่าคนอื่น เขาจึงได้รับคำชมเชยและบันทึกไว้ ในหนึ่งใน สองจุดสอง ครับพวกขุนนางไม่เต็มใจทำข้อที่ห้า ในข้อที่ห้าบอกว่าแต่พวกขุนนางเขาไม่ยอมรับ แอกแบก นะครับก็คือหมายความว่าไม่เต็มใจบางคน ไม่ได้เต็มใจที่อยากจะทำในส่วน ในการช่วยในการรับใช้ในคริสตจักรนะของพระเจ้าทำไม เขาจึงไม่ยอมหรือไม่เต็มใจทำ ในที่นี้พระคัมภีร์บันทึกว่าพวกเขาเป็นขุนนางเขามียศมีตำแหน่งเป็นราชวงศ์ นะครับซึ่งเป็นเชื้อเจ้า บางครั้งนะครับสิ่งที่เป็นอุปสรรค กับพวกเรา กับคน บางคนที่ทำให้เขาไม่อยากจะรับมีส่วนร่วมในการรับใช้ หรือมีส่วนร่วมในในแอกในภาระในการสร้างคริสตจักร อะไรครับคืออุปสรรคหรือเป็นภาระหรือเป็นเหตุผล ซึ่งแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะครับขออย่าให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จะขัดขวางเรา ในการที่จะร่วมแอกแบกภาระร่วมกันในการสร้างคริสตจักรของพระเจ้า ข้อคิดประการที่สามครับทุกๆคนซ่อมและสร้างในจุดที่ต่างกัน ทำไมผมพูดเช่นนี้ครับ แต่ละคนไม่ได้อยู่ในถ้ำที่เดียว แต่ละคนถูกกำหนดให้ทำนะครับในที่ที่ที่ต่างกัน พระคัมภีร์บันทึกไว้ บางคนทำที่ประตูปลา บางคนซ่อมและก็สร้างในหอแถในหอคอยที่เตาอบ ชื่อเตาอบ บางคนนะครับ ซ่อมแล้วก็สร้างประตูที่หุบเขา บางคนซ่อมและสร้างประตูกองขยะ บางคนสร้างและซ่อมประตูน้ำพุและประตูน้ำ ทำไมพระคัมภีร์พึงบันทึกชื่อของประตูแสดงว่าในกำแพงนั้นกว้างใหญ่มีประตูหลายประตูด้วยกัน และประตูบางประตูนี้นะครับ เป็นประตูที่อาจจะร้อนหน่อยนะเป็นเตาอบ บางคนเป็นประตูที่อาจจะต้องซุ่มเสี่ยงในประตูนั้นอยู่บนหุบเขา แล้วประตูบางประตูนะครับ เป็นกองขยะที่อาจจะมีกลิ่นที่เหม็น แต่บางคนได้รับทำหน้าที่ในจุดที่เป็นประตูที่เป็นน้ำพุโอ้สุขสบายน่าชื่นชม พี่น้องเราจะได้เห็นภาพอย่างหนึ่งว่า ทุกๆคนซ่อมและสร้างเหมือนกัน แต่ว่ามีจุดที่แตกต่างกัน บางคนในคริสตจักรเรารับใช้พระเจ้า เราทับใช้พระเจ้าในงานที่สบาย บางคนทำงานรับใช้พระเจ้าในงานที่เอ่อเกี่ยวข้องกับทำแล้วมีความสุขชื่นชม อย่างเช่นนำนมัสการนะครับ บางคนนะครับทำหน้าที่รับผิดชอบในงานที่อาจจะต้องแบกหามลำบากนะครับ เช่นเป็นสวัสดิการ คอยปิดเปิดประตูโบสถ์ หรือบางคนอาจจะต้องทำหน้าที่ต้องเช็ดกวาดเก็บถูทำความสะอาดห้องน้ำ ซึ่งอาจจะต้องรับดูทนกลิ่นที่เหม็น พี่น้องทุกคนได้รับใช้ทำตามที่ต่างกัน พระเจ้านะครับ ดูที่หัวใจของพวกเราทุกคน แม้ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ตาม ให้เราทำด้วยใจเพื่อพระเจ้า และพระเจ้าจะเห็นสิ่งที่เราทำ และพระองค์จะอวยพรพวกเรานะครับ พระองค์ไม่เคยลืมการงานหรือความดีที่เราได้ทำเพื่อพระองค์ พระองค์เตรียมบำเหน็จไว้กับพวกเรานะ คนที่ถ่อมใจพระเจ้าจะยกเขาขึ้นนะ ข้อคิดประการที่สี่ครับ ทุกๆคนมีเป้าหมายซ่อมและสร้างให้มั่นคง ทุกคนทุกตระกูลนะครับ ทุกครอบครัวที่สร้างซ่อมในส่วนของเขาในจุดต่างๆที่ต่างกันนั้นมีจุดประสงค์เป้าหมายเดียวกันคือซ่อมและสร้างให้มั่นคง ในพระคัมภีร์บอกว่าสร้างขึ้นใหม่ ตั้งบานประตู ติดลูกสลักและบานดานประตู หมายถึงทำให้มั่นคง ทำไมต้องทำให้มั่นคง เพราะจุดประสงค์เพื่อ ป้องกัน ศัตรูไม่ให้เข้ามา ในประตูนั้น พี่น้องเราเอง นะครับได้รับมอบหมายให้ทำในส่วนใด เราอย่าลืมนะครับประตูบ้านของพวกเราประตูคริสตจักรของพวกเรา อย่าให้มีสักประตูหนึ่งประตูใดซึ่ง ทำไมครับเราเองไม่ได้ปิดไม่ได้สร้าง ไม่ได้ ลงกร นะครับหรือตั้งด่านประตูให้มั่นคง แล้วศัตรูเข้ามาโจมตี ทำร้ายและทำลายคริสตจักรของพวกเราขอพระเจ้าช่วยให้พวกเราทุกๆคนที่จะ ตระหนักนั้นเพื่อเราเองจะไม่เป็นจุดอ่อน ที่เปิดช่อง ให้ศัตรูเข้ามา ที่จะ ทำร้ายคริสตจักรของพระเจ้าประการที่ห้าข้อคิดศัตรูต่อการสร้างกำแพงอยู่ในบทที่สี่ การทำงานรับใช้พระเจ้ามีอุปสรรคเวลาเขาสร้างพระวิหารก็มีศัตรู พอสร้างเสร็จนี่สร้างกำแพงก็พระคัมภีร์ก็บันทึกว่ามีศัตรู ครับ ศัตรูไม่เป็นเรื่องปกติในชีวิตเมื่อเราทุกครั้งที่เราตั้งใจทำงานเพื่อพระเจ้า เรื่องเราจะพูดเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้ ของบทที่สี่ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์พระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต